กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลย คือ เราจะมาเล่นเกมในพื้นที่ซึ่ง เกมนี้อย่ารีบอย่าร้อน แต่เราเป็นสิ่งไปอันดับหนึ่งแล้ว อย่ารีบอย่าร้อน อย่ารีบอย่าร้อน ฮะ แป๊บนึงครับ ผลมังกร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  ไม่เขาทักมาเรื่องผลมังกร <laughs> กูนี่แหละเริ่มแรกที่พูดไปว่ากูไม่มีตังค์ซื้อผลมังกร เขาก็เลยทักเรื่องผลมังกรนินนานเลย มีคนเป็นอันดับหนึ่งเด่นสะดุดตาแล้วเรารอดเรารอด แต่มันไม่รอด แผนการสุดร้ายกาจกินทั้งแมป ปึ๊บ มึงจะกินกูเหรอกูได้ก่อนเว้ยไอ้ไอ้อืม ตรงนี้อันตรายตรงนี้อันตรายมีมีจะมีคนเจาะจะมีคนเจาะมีคนเจาะมีคนคิดจะเจาะ เอ้ยเอ้ยไม่เจาะเราไม่เจาะเราไม่เจาะเราอ่ะไม่เจาะเรา ตรงเลยตรงเลยไม่มีศัตรูตรงเลยตรงเลย ตรงเลยตรงเลยตรงเลย แถวนี้มันเถื่อนแถวนี้มันเถื่อน เราต้องกินพื้นที่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ได้ เฮ้ยไอ้กูอันดับหนึ่งยิงดิ เฮ้ยน้ำเงินมึงรีบกินนี้ มันจะฆ่ากูถ้ามันรู้ว่ากูเป็นอันดับหนึ่งแม่งจะพยายามฆ่ากูกัน แวงระแวงระแวงระแวง กูระแวงไม่ถูกด้วย ระแวงถูกด้วยระแวงถูกด้วยระแวงถูกด้วยระแวงระแวงอ่ะระแวงถูกด้วยระแวงเอ้ย โอ้ไม่น่าออกไปเลย ไม่เป็นไร รูปเปี้ยอะไรเนี่ย แผนการเดิมเรา ต่อตรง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 ทั้งเบี่ยงซ้ายทั้งเบี่ยงขวา ตรงทั้งซ้ายทั้ง มึงเห็นคนได้ดีไม่ได้คนได้ดีไม่ได้หรือไงวะมึงจะตายอ่ะ อยู่อยู่ตรงกลางโอ้ ต้องไปเบี่ยงเบี่ยงลงใกล้ที่สุดอะเบี่ยงต้องกินไอเลสเนี่ยไอเลสสีแดง แดงแดงชมพู กูตายได้ไง โอ้โหไอหมาจิ้งจอกหมาจิ้งจอกเหรอ นี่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 ต่อตรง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  ยังอยู่อันดับสามต้องคงไว้ที่อันดับสาม อย่าเพิ่งเด่นไม่งั้นไอ้พวกนี้มันเห็นคนได้ดีไม่ได้ อึ๊บ แค่อันดับสามไม่ก็จะมากินกูแล้ว คนไม่ได้ดีไม่ได้มันเห็นคนได้ดีไม่ได้เว้ย พวกนี้มันโรคจิต โรคจิต วิตฐาน กินเขียวแม่ง ต่อแม่ง ต่อแม่งเอ้ยเอ้ยไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่มาแปลกไอ้นี่มาแปลกไอ้นี่มาแปลก ฟึบไอ้นี่มาแปลกไอ้นี่มาแปลก สีแดงแรงฤทธิ์เหรอสีแดงแรงฤทธิ์เหรออย่าห้าวสีแดงจะแรงฤทธิ์ แดงแรงฤทธิ์เหรอเฮ้ยสีชมพูผันแวว ชมพูหวานแววชมพูหวานแววชมพูหวานแววอย่าเห็นคนได้ดีไม่ได้กันหรือไงวะ อย่าเด็ดขาดเล่นมาหลายรอบแล้ว อาจแค่ไม่กี่รอบนะมัน เล่นถึงว่าเกมมันดีก็เลยเอามาอัดนะนะ เกมมันสนุกดี เฮ้ยไม่จะจอดทำไมวะ ไม่จะจอดทำไมไม่อยากจอดนะ กูบอกว่าอย่าจอด เออ บอกว่าอย่าจอดพูดไม่ฟังไง บอกว่าอย่าจอด ตรงนี้ไปหมดแล้วตรงนี้ไปหมดแล้ว เวลาทำภารกิจเราต่อภารกิจเราต่อ ภารกิจเล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆอันดับสองอันดับสองพออันดับหนึ่งไม่ต้องอันดับหนึ่งมึง มึงเยอะๆไปเลย เยอะๆไปเลยให้กูไม่เด่นให้กูโดนกบอ่ะให้กูโดนกบกันหมดเลย แต่มึงอย่าเจาะกูนะ อารมณ์มันยังค้างอยู่ เห็นว่ามันสนุกเลยอยากอาจอาจได้เห็นว่าหัวร้อนแค่ไหนเกมเนี้ย เย็นเย็นไว้ใจเย็นเย็น ไม่ได้ติงนะครับแต่อารมณ์มันค้างคุณเห็นไอ้ภารกิจ ที่ กูเอ้ยดีดีเดี๋ยวโอ้ยมึงเกิดกันต่อหน้าต่อตาเลยเด้ แถวนี้มันเกิดเยอะกระจังวะ อึ๊บปับ จะกินวัวดิไม่ได้แดกไอ้สัส double kill triple kill four kill ปาคิวอ่าซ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 า
All we have to do here is hit the plus.
มาต่อ ต่อตรงต่อตรงไปใจเย็นใจเย็นใจเย็นเราใจเย็นไว้ใจเย็นต่อตรงไปต่อตรงไปตรงนู้นต่อตรงไปตรงนู้น ไม่รู้สึกว่าเหมือนมีคนเจาะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่คนเจาะกระดิกคนเจาะกระดิก จังหวะนี้ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นครับไม่มีใครเห็นปัก ไม่มีใครเห็นหนึ่งรอบไม่มีใครเห็นเออ ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น มันไม่มีใครเห็นมันไม่มีใครเห็นอืมขึ้นระดับสามแล้ว ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ดีไม่ดีไม่ดีอย่าเด่นอย่าเด่นอย่าเด่น อย่าเด่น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  เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละแซงมึงเข้าไป กูบอกว่าอย่าเด่นเร็วๆดิเออนั่นแหละ เอาเอา เราต้องรอมันขึ้นมาเออนั่นแหละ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  กูจะไม่เด่นกูจะไม่เด่นกูจะไม่เด่นกูจะไม่ฆ่าใครทั้งนั้นถ้ามันไม่ ไม่ อุตส่าห์จะสันติ โอ้โหเกิดต่อหน้าเลยเกิดต่อหน้าเลยเกิดต่อหน้าเลยเกิดต่อหน้า กูอยู่แค่อันดับสองเองเกมจะรักไอ้กูดิ เราต่อตรงไปเราต่อตรงไปตรงนี้ได้ตรงนี้ได้แล้ว ตรงนี้อันตรายเกินเราไปตรงนู้นนี่ตรงนี้ว่างเปล่าตรงนี้ว่างเปล่า นี่ตรงนี้ว่างเปล่าเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราต้องรอคนรอคน กูไม่เด่นกูไม่เด่นกูไม่เด่นกูจะไม่เด่น เร็วๆวันนี้กูจะรอแล้วเนี่ย รักษาว่ะ ตรงนู้นปลอดภัยแล้วตรงนู้นปลอดภัยโหจะปลอดภัยทั้งทีมเอาสีเงินมาเกิดเอาไหมล่ะ เขียวตอนนี้เขียวอยู่นู่นเขียวอยู่นู่น เขียวพาสเทลอยู่นู่น โหเขียว เจอศัตรูละ ฝั่งนี้น่าจะโดนเจาะ ต้องไปฝั่งนู้นด้วย เอาไม่ใหญ่ๆไว้จะได้โดนเจาะจะได้มาแก้ทัน นี่ นี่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  เราต้องไปไปด้านนู้นไปด้านนู้นไปด้านนู้นอืมแล้วก็ผ่านมาด้านนี้หลอกซอหลอกครับเฮ้ยเอ้ยเอ้ย กูอุตส่าห์สันติวิธีแล้วนะสันติวิธีแล้วนะ ตอนนี้ตาสุดท้ายละสิบนาทีแล้ว สันติวิธีไม่ใช่ทางออกสำหรับพวกมันจริงๆนะเนี่ยอย่าเพิ่งเกิดเอ้ยเฮ้ยทางนู้นโลกทางนู้นโลกทางนู้นโลก ทางนู้นขาวขาวนำขาวนำเหรอ ครับครับแป๊บหนึ่งครับขอจบตานี้ก่อนครับ สันติวิธีสันติวิธีสันติวิธี มีเจาะเราเราก็จะไม่ฆ่าเขานะครับ ไม่ double kill อะไรทั้งนั้น เฮ้ยเอดับสองโดน kill ไปแล้ว ดับหนึ่งอย่างเรายังรอดอยู่ยังรอดอยู่ ยังรอดอยู่นี่บุญมันประเสริฐ ประเสริฐนักปะ เฮ้ยมึงเห็นคนได้ดีไม่ได้เหรอวะ เจียบแล้วเซียว โอ้